ครับทั้งหอยทั้งกุ้งไหม โอ้ยต่อยเลยพี่น้องเอ้ย มา นี่ครับผู้ใดอยากได้สูตรไปเบิ่งเด้อครับเด้อวิธีใส่ มาไปครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับเด้อพี่น้อง มื้อนี้ใช่แบง มาอย่างมื้อนี้ ฮะ
ไปกลุ่ง
ใส่กุ้งอีกแล้วโอ้ยมาใส่แต่กุ้งไงพี่น้องเบิ่งเนาะ
เบิดไป
เบิดปี <laughs> อยากกี่เฮ็ดคลิปยังไงพี่น้องเบิ่งได้ครับเด้อกะมื้อนี้ครับ พ่อเลี้ยงกับมาดักกุ้งนะครับเนาะผุดลุงนินจาเลาะหาทำเลอยู่ครับ นะครับเดี๋ยวหัวหายังเชฟแบงมื้อนี้มาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยหันหน้ามาให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยเห็นว่าหล่อนะ เห็นว่าหล่อบ่ซ้ำพอนะ
โอ้
เออ
กล่าวเอาเนาะ
ฮะ หัวอาหารยังบอกท่านผู้ชมเนี่ย
อาหารปลาดุกเก่าของเมื่อวานครับ
หัวอาหารปลาดุกเก่าเด้อครับ พ่อเลี้ยงใส่ไปแล้วเมื่อคืนนะครับมื้อนี้สีมาซ้ำ หม่องไม้ครับ ไม้ไม้พี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งไม้เด้อครับเด้อ ครับเดี๋ยวจะให้เชฟแบงว่างนี่ครับ นี่ครับว่างง่ายๆเลยครับเนี่ย แค่ให้ถ่วมมุงกับพ่อครับนี่ หมายให้คนเมื่อนเด้อครับเด้อนี่เห็นบ่เป็นน้องเอาเจาะเอะแจะไหมครับเนี่ยเห็นบ่ นี่ลุงนินจาก็เลาะหาทำเลียอยู่ครับ ถาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
นี่ขอลังหนึ่ง
มืออื่นครับ เดี๋ยวเขาให้เชฟแบงไปใส่เชฟแบงขอ
ว่า ให้พุ่น
ไม่เอาไม่เอามันใกล้กันเกิน
เอา
ไปเอาหลังนู้น ไปหลังนี้อะไร นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
โอ้โหไม่ เออ
เออเชื่อพอเถอะนะแบงอย่าลืมความพอแบง
ไม่ผมขอหลังนี้
อ่ะ โอ้ย เออยายศูนย์เปล่านะ
รอดู
ฮะ
รอดูเลย
มั่นใจบ่
มั่นใจ
เออ ไปครับหลังต่อไปครับพุ่นเดี๋ยวใส่ย่างไปพุ่นครับกับลุงนินจา ไปครับไป ไปน้ำกัน อุ้ย แบงค์มันลึกนะ ลึกไหม ไปพรุ่งนี้เช้าตัวเองอาจจะเปียก
แล้วเตรียมชุดมาเปลี่ยนด้วย
แบงค์ครับ ไปลูกไปไปเอากุ้งไปลูกไป ไป
แล้วนั่งนั่งนั่ง
ไปไปไป สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงแปะใช่แปะ ครับมื้อนี้ก็ ตี 5:60ครับ
ตี 5:60มีที่ไหนนะ
เอาก็ตี 5:60ไง
โอ้
ฮะ
6 โมง
เดี๋ยวเขามาลุ้นยามกุ้งเด้อครับเด้อมื้อนี้ไม้นี่ไม้เด็ดพ่อเลี้ยงบอกเลยครับผู้ใดพลาดนี่ บ่ได้สูตรเด็ดไปเฮ็ด ดักกุ้งนะครับไป เดี๋ยวให้เชฟแบงยามหลังแรกครับ เชฟแบงไปอีก หลังหนึ่งครับ
กัดลงแล้วครับ
เฮ้ยอะไร โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ๋อสะอ่อนกุ้งโอ้โอ้
โอ้มันขาดนี่หว่า
ต่อให้พี่น้องมาให้ลูก อ๋อสะอ่อน มีแต่กุ้งอ่อยต่อยเลยครับบ่มีปลาบ่มีปลาบ่มีปูปนเลย ต่อขึ้นมาลูกต่อขึ้นมา สวยๆ โอ้งามเลย ไปครับเนี่ย ประมาณ2-3 ขีดได้ครับนี่หลังนี่ แก้วครับไปหลังต่อไปครับ เชฟแบงค์ หลังแรก รู้นะครับว่าสิมานบ่ นี่ลุงนินจามา observe ด้วยนะครับ <laughs> ป๊าด เต็มเลย กุ้งแห่หมดละมั้ง ปื๊ดกุ้งกระไหลครับไม่ พี่น้องเอ้ย มึงไงปวดอ่ะปอด
ขาด
ต่อให้พี่น้องมึงเนี่ย แบง ปวดอ่ะ
กุ้งก็มี
บางเดียวไหมครับ กุ้งหลายบ่แบงยกกูดู ฮะ อู้ ไปโอเคครับไปหลังต่อไปครับ แหม ถือคักถือแน่แถบบังหอยไหม พี่น้องเอ้ยดักกุ้งได้บังหอยโอ้มาต่อไปงมยากเลยเฮา <laughs> เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวต่อไปก็เอาอันนี้มาดักเอาวางทางนี้แหละ ไปหลังต่อไปครับ หลังนี้บังหอยเข่าบักหลายเลยครับ รุ่นอีกหลังหนึ่งพี่น้องเอ้ยใส่ไปเลิกบอกว่าจะโยนลงไปเลิกว่า เหยื่อเอาเหยื่อเอาลูกเหยื่อเอา เออละ โชว์ลุงนินจาแน่ โอ้
ของ
หลังนี่แม่ของแท้เลยครับพี่น้องเอ้ย
เห็นแล้วอย่าโยนลึกอย่างนี้แหละ
โอ้โห นี่ครับ
กุ้งล้วน
โอ้ได้ช็อตเด็ดเลยนี่ช็อตเด็ดเลยนี่ เอาเร็วๆแล้วลีลาเอาขึ้นมาพี่น้องบ้างเนี่ยครับปอ
อันนี้มันขาดแล้วนี่เหรอ
เดี๋ยว
ไม่ใช่
อ๋อพี่น้องพูดอ่ะ เป็นโลเลยครับนี่พูดอ่ะ หลังนี่ไหมโอ้สะอ่อน กุ้งยังไม่ขัดกันเนี่ยแถวโอ้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวได้กุ้งจอมแล้วครับได้แน่นอนครับวันนี้ โอเคครับ ไปหลังต่อไปครับเอา ครับพี่น้องครับ มารุ่นอีกหลังหนึ่งครับ มั่นใจว่าใช่แบงหลังเนี่ย ฮะ บอกได้แม่เว้ยออกคลิปไหม
ใช่ครับ
มั่นใจ แก้วไหม
นินดูเลยรอดูเลยตอนนี้
<laughs> อู้ ถูกหลังเลยครับ แกล้งกันแน่ลูก อู้หอยกระไรกุ้งกระไรครับ ฮะ โอ้ต่อให้ท่านผู้ชมมึงนี่ นี่ครับ
กุ้งอยู่ข้างล่าง
กุ้งข้างล่าง แปะแปะแปะขึ้น
หอยมันทับหมดแล้วเนี่ย
นี่ครับกุ้งหอยปนกันครับ ไปครับโอ้ได้ทั้งหอยได้ทั้งกุ้งเลยมูนี่แจ๋วไปครับหลังต่อไปครับ อันนี้หลังนี้เชฟแบงค์ขอนะครับ ขอจัดเองนะครับ ลองดูดิ บอกว่าเสือพอหลังนี่
อ๋อน้ำ
ป้าหอยยังไม่ตีขาดตีแน่แต่พี่น้อง เอาปลาบูออก นั่นน่ะมีตัวนึง
เหลืองเต็มเลย
มีกุ้งไหม อุ้ยบอกแล้วพ่อเสือ
มีอะไรไงเต็มเลย
ไหน นิดเดียวเอง
ปลาบูตัวเริ่ม
ไหน ไปครับโอ้สองลังแรก
นี่จะหอย
ถือหอยบักหลายเลยครับพุ่นอ่ะเบิ้งกุ้งกับมีครับกุ้งมันปนอยู่น้ำหอยนี่ครับ
หมายหอย
หมายหอย <laughs> เอ้ยไม่ได้เรื่องเลย มาลุ้นอีกหนึ่งหลังนะครับเด้อมาฟังนี่แล้วครับมานี่ ขับมาฟังนี่แล้วครับ แก้วว่าแค่แบง ฮะ อุ้ยเขาวะ เยอะเหมือนกันนะครับ นะครับล้างเงี้ยออกน้ำเลย เอาให้พี่น้องมึงก่อนเราต้องไปล้างเงี้ย ต่อไปพี่น้องมึงก่อนลูก นี่ครับต่อกุ้งขึ้นมาได้ไหม ให้กุ้งไม่ใช่
อยู่ข้างล่างมันโดนทับหมด
ฮะ หลังนี่ถือหอยลายกว่าครับ ไปครับ หอยมาต้องไปงมยากเลยพี่น้องเอ้ยมาใส่เอาเลยได้ทั้งกุ้งได้ทั้งหอย ไปครับหลังต่อไปครับ ไปครับมาลุ่นหลังต่อไปพี่น้องเอ้ยอุ้ยหลังมาหันไหมคักอีหลีวะ แอววะแค่แบงอู้
นี่จะหอย
โอ้ยกุ้งออกกุ้งออก มันออกไปแล้วใช่ไหมส้มก่อน นี่จะหอยยังไงวะ มีแต่กุ้งเด้อนะแบ่งไฟว่าหอย พวกน่ะกุ้งเต็มเลยพวกน่ะต่อเบิ้ง ต่อมาให้พี่น้องเบิ้ง พวกน่ะครับ กุ้งกับหลายครับกุ้งกับเขาหลายพวกน่ะ ว่าหน่อยได้ครับเนี่ย พวกน่ะปนๆกันอยู่ครับ เดี๋ยวเขาไปลุ้นกันตอนอยู่บ้านเนาะครับเนาะ มันได้หลายปันใด ไปครับอีกหลังหนึ่งครับนี่ว่างติดๆกันเลยครับนี่ หลังหนึ่งนี่ โอ้ย หลังนี่แม่ พี่น้องเอ้ยบ่มีอย่างปนเลย
อันนี้ตูดขาดอ่ะ
เออนี่แหละแป้งไอ้นี่แหละตัวขาดแป้งแจ็คเขายังไง อ๋อพี่น้องเอ้ยกูนะ ต่อให้พี่น้องมันบ่ออกดอกต่อให้พี่น้องมันแน่ลูก
ไม่เอาเลย
เออไม่ออกหรอกต่อให้ก่อน เบิ้งพี่น้องเบิ้งกุ้งก่อนสะอ่อนนะเป็นสะอ่อนน้ำเฮาเนี่ย บ่นะอ๋อบ่หน่อยเลยครับ ไปครับได้ให้เชฟแบงมัดก่อนครับ แบง แก้วคือกันเด้อใกล้ๆกันเนี่ย ขอแก้วแก้วเหมือนกันอู้กุ้งหลายอยู่ถือว่าโอเคอยู่เข้าอยู่ ฮะ นี่ครับแต่พี่น้องมองได้ลูกตอกขึ้นมาพี่น้องนะ
นั่นเหยื่อออกหมดยังตอนนี้
ตอกขึ้นมาพี่น้องนะ โอ้งามๆเลยครับสวยๆไอ้ตะแคงมาดูตะแคงมาดูตะแคงพอทางพี่ไหมแคงกุ้งอยู่ใต้ไหมลูก
ฮะ
เออให้พี่น้องสะออนเขาเนี่ยเว้ย คนนะครับ กุ้งมีงามๆเลยไปครับหลังต่อไปครับ โอ้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องพ่อเลี้ยงด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อนะครับ เชฟแบงกับลุงนินจา ก็มา นำกันครับ หลังหนึ่งบ่หน่อยนะครับเด้อพี่ นะครับ เออ ลองมึง เดี๋ยว นะครับหลังหนึ่งครับ บ่หน่อยนะครับ